สวัสดีครับ นะครับเพื่อนชาววีโก้นะครับ รถใครอาการเป็นอย่างนี้บ้างครับ นี่ นะครับ T-Belt กระพริบนะครับ แล้วก็ เข็มน้ำมันนะครับ เกจน้ำมันเกจความร้อนไม่ขึ้นนะครับนะ เรามีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ มาให้ชมกันนะครับ เคยโทรไปถามร้านนะครับไปให้ร้านดูร้านบอก 1,500 นะครับ เปลี่ยนชิปทุกตัวนะครับ นะแต่ก็ใช้ได้นะครับนะขับไปเรื่อยๆ สักพักนึงมันก็ จะกลับมาขึ้นนะครับ ปกตินะครับ จะกลับมาขึ้นปกติ แต่มันมีปัญหาตรงนะครับ เราจะเปลี่ยนน้ำมันทุก 10,000 กิโลใช่ไหมครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนทุก 10,000 กิโล แต่ มันมีปัญหาตรงที่ นะไอช่วงที่เราขับไปโดยที่เข็มมันไม่ขึ้นเนี่ย เลขไมล์มันก็ไม่ขึ้นเนี่ย มันวิ่งไปกี่กิโลเราไม่รู้นะครับนะ ผมเคยวิ่งนะครับเฮ้เลขไมล์อยู่8,000นะครับ8,000 โล แต่ว่าน้ำมันเครื่องโชว์แล้ว นะครับ น้ำมันเครื่องน้อยแล้ว นะครับ ก็เลยมารู้วิธีนะครับ วิธีหนึ่งนะครับนะ โดยการที่ นะครับ เวลาเราขึ้นรถใช่ไหมครับ มีอาการแบบนี้นะครับ ให้นะครับคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เอาเข็มขัดนิรภัยนะครับ มาเสียบตรงช่องมัน นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยตอนผมเสียบลงไปนะครับ กึ๊บเห็นไหมครับ กลับมาขึ้นปกติเลยครับ เกจน้ำมัน เลขไมล์ขึ้นนะครับ T-Belt หายกระพริบนะครับ สตาร์ทใช้งานได้ปกตินะครับ วิ่งไปนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ นะเคยถามร้านบอกเปลี่ยนชิปทุกตัว นะครับ 1,500นะครับ ไม่รู้เปลี่ยนจริงหรือเปล่าแก้อย่างอื่นหรือเปล่านะครับ นะ ลองไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ใช้ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ